กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวตอนนี้ฮะเรายังคงอยู่กับพี่หนุ่มนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรคนเก่งของเรานั่นเองครับในครั้งที่ผ่านมาครับเราได้พูดคุยกันนะครับว่าจริงแล้วการทำสวนแบบผสมผสานนะฮะของพี่หนุ่มนั้นมีผลดีอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เรามาเจาะลึกครับอย่างนี้คือถั่วพลู
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในพืชทางการเกษตรของที่พี่หนุ่มนั้นปลูกนั่นเองผมเห็นแล้วเขียวงามอย่างนี้มีวิธีการปลูกยังไงบ้างเขาใช้เมล็ดหรือก็ใช้อะไรที่ในการปลูกถั่วพลู
ครับ ใช้เมล็ดครับ
เมล็ดนี่
เมล็ดครับ
เอามาจากไหนฮะเมล็ด
เมล็ดก็เอามาจากฝักแก่ๆนี่ครับฝักแก่ๆแบบนี้ครับนี่ครับ
อืมขอดูหน่อยสิครับ อันนี้คือ
ฝักแก่ครับนี่ครับ
อ๋อ ฝักแก่ๆแบบนี้
ครับ
นะครับ อ๋อก็จะมีเมล็ดข้างในนะครับคุณผู้ชมครับ
มีเมล็ด มีเมล็ดข้างในครับ
นี่นะฮะก็จะมีเมล็ดอยู่ด้านในนี้นะครับเอาแบบนี้แล้วก็หว่านลงไปแบบนี้เหรอพี่
ไม่ครับหยอดครับ
ใช้การหยอดเอา
บางทีครับหยอด
อืม อย่างหนึ่งเมล็ดนี้เราหยอดแบบไหนบ้างครับพี่
หลุมละเม็ดสองเม็ดก็พอครับ
หลุมละเม็ดสองเม็ดก็พอแล้วกว่าจะยาวเป็นแผงงามแบบนี้นะพี่หยอดเยอะไหมเนี่ย
ครับ ไม่เยอะครับอันนี้มีประมาณแค่ยี่สิบสามสิบหลุมครับแถวนี้ยี่สิบหลุมครับ
อ๋อ ครับผมจะสังเกตว่าคุณผู้ชมครับจะมีความใบนี่นะฮะก็จะเขียวเลยทีเดียวนะฮะผมถามพี่นิดนึงอย่างถั่วพลูเนี่ย เวลาเขาเอาไปขายเขาส่วนไหนไปขาย
เอาฝักอ่อนครับ
อืมนานแค่ไหนกว่าฝักอ่อนมันจะเกิดครับพี่
ก็ถ้าอย่างนี้ก็อีกถ้าอย่างนี้อีกอีก
ฮะ
สองสามวันครับเก็บได้ครับ
ก็เก็บได้
ครับ
ราคามันดีไหมถั่วพลูเนี่ยตอนนี้
ดีครับ
เขาขายกันยังไงบ้างพี่
เขาขายเป็นโลแต่ผมแพ็คขายครับ เอาไปขายเองครับ
อืม แพ็คขายเอง
ครับ
นี่แสดงว่าดีกว่าขายยกเป็นโล
ดีฝ่าครับ
แล้วทำไมเราถึงแพ็คขายเองได้เพราะว่าอะไร
คือ ถ้าขายเป็นโลหรือเป็นกรัมมันจะเหี่ยวง่ายถั่วพู
อืมอืมอืม
ถ้าแพ็คถ้าแพ็คมันจะอยู่ได้นานครับในแพ็คมันจะสดนานครับ ครับ
อืมนะฮะเห็นสดๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูหน้าตาดีๆแบบนี้นะครับเวลาการปลูกเนี่ยเทคนิคก็คือพี่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
อืมทำไมถึงเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคยใช้เคมีกับถั่วพูไหม
เคยใช้ไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็งามและดินมันแข็งหน่อยครับแข็งกระด้างครับ
อืม อืมแต่ใช้อินทรีย์แล้ว
ดินดีขึ้นครับ
ดินดีขึ้น
ครับ
นะครับอย่างปุ๋ยอินทรีย์ที่พี่ใช้ใช้ของอะไร
ของวังขนายครับมดเขียวครับ
วังขนายมดเขียว
ครับ
นะครับดียังไงบ้างวังขนายมดเขียวเนี่ย
มันใส่แล้วดินมันฟูครับ
ดินฟูครับแล้วเราใส่ปุ๋ยตอนไหนอ่ะ
ก็ใส่มาเรื่อยๆครับ
อืมอืมก็คือใส่มดเขียวมาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยนะครับแล้วแบบนี้การที่เราทำเหมือนกันใช้ปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้นะฮะผมถามพี่นิดนึง
ครับ
มันได้ราคากว่าที่เราใช้เคมีไหมคือแบบเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ
ก็ได้ได้ตรงที่เราขายเองครับได้นี่ได้ตรงที่เราขายเองครับ
อืม อืม นะครับแล้วมีรายได้กลับมาดีกว่าไหม
ดีครับ
ครับถามพี่นิดนึงทำไมถึงเลือกใช้ปุ๋ยวังขนายตามดเขียว
พอดีพี่วิระเขาแนะนำครับ
อืม
ก็เลยลองมาเรื่อยแล้วก็เลยใช้มาเรื่อยครับ
ติดใจเลยสิ
ครับ
เออนะครับเอาท้ายนี้เดี๋ยวให้พี่หนุ่มแล้วกันฝากถึงเกษตรกรแล้วกันเออหันมาบางคนยังคงใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันเชิญครับ
ครับ ครั้งแรกถ้าไม่เชื่อก็ลองใช้ร่วมกันมาก็ได้ครับ
อืม
แต่ก็ต้องใช้ร่วมกันนานๆถ้ามันรู้ว่าไม่ดีก็ใช้ร่วมกันได้ครับปุ๋ยเคมีกับอินทรีย์ครับ
อืมอืม
แต่เคมีเราเริ่มลดลง เราเพิ่มเคมีเข้าไปเพิ่มอินทรีย์เข้าไปครับ
อืมที่แสดงว่าตอนแรกๆถ้าเกิดเรายังไม่เชื่อใจเนี่ยก็คือใช้ผสมไปก่อนนี่เหรอ
ครับ ผสมก่อนครับ
อ๋อแล้วค่อยเพิ่มปริมาณของอินทรีย์เรื่อยๆ
ครับ
แล้วค่อยลดปริมาณของเคมีลงไปจนสุดท้ายตอนนี้คือเหมือนพี่หนุ่มนะฮะคือไม่ใช้ในส่วนของเคมีเลย
ครับ ครับ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีนี่นะฮะคุณผู้ชมครับมีรายได้ที่ดีแบบนี้นะครับมีพืชทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ สามารถเก็บไปขายในราคาที่ดีแบบนี้นั่นเองครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของผลิตผลทางการเกษตรของพี่หนุ่มเท่านั้นนะครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูกระท้อนกันครับเขาบอกว่ากระท้อนที่นี่นะเป็นของขึ้นชื่อเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรติดตามคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิตสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด